เช็ควาล์วก่อน
สนับสนุนโดยสบู่สมุนไพรสกัดสารพิษสารเคมีตาเจ๊หกจัดให้ใช้ซัก
ก็มา
อ๋อครับ
เปิดเลยครับถ้าปิด เปิดเวลาใช้งานก็ ยกคันเร่งมา ถ้าเราตรงเนี้ยตรงยากเราจับนี่ กดนี่ครับ เร่งกดฝั่งนี้ครับเร่งเร่งได้
นิดนึงอ๋อยกเร่ง
ใช่ครับ ง่ายกว่าถ้าอย่างนี้มันจะบางทีมันติด
ใช่ไหมใช่ครับหรือว่าเราต้องการน้ำมากน้ำน้อย
ใช่ครับ แต่นี้ติดเครื่องต้องเร่งก่อนนะ นี้เวลาติดเครื่องต้องเร่งก่อน
อืม
เร่งไว้
ครับผม อันนี้คืออะไรครับ
กดสตาร์ทครับ
อ๋อ
เวลา เวลาสตาร์ทนี่ก็ เช็ควาล์วก่อนอันนี้คือวาล์วกดวาล์วล็อกครับ
ครับ
พอ สุดปุ๊บไปไม่ได้แล้วสุดแล้วค่อยคลาย มีเกลียวล็อกมัน
ครับ
คลายออกปุ๊บเสร็จแล้ว ถ้าวาล์วมันกดเรามันดึงกลับอย่างนี้ก็ไม่ต้องกดครับแต่ถ้าอย่างนี้คือต้องกดแล้วอย่างนี้ค้างสตาร์ทเวลาสตาร์ทก็กดนี่แล้ว ดับเครื่อง
นะครับนี่ลูกค้าลอง สตาร์ทชุดมือควงนะครับ Easy Start นะครับ
สองมือนะ
เอาเอาตึงแค่ไหนครับ
สุดแล้ว เกือบสุด
เวลา หยุดหยุดหยุดเครื่องนี้ก็ ไม่เลย
ปกติแล้วถ้าเกิดใช้ฝาดึงดึงยากไหมครับพี่ ที่เคยใช้เครื่องดีเซลแบบนี้ครับ
ดึงดึงยากครับ
ดึงยากถ้าเปลี่ยนเป็นมือควงแล้วหมุนง่ายไหมครับ
โอ้ง่ายมากครับ
ง่ายมากเลยพี่ลองลอง test ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
นี่นะครับเปลี่ยนชุดมือควงแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะหมุนให้ดูนะครับ โยกกลับอย่างนี้นะครับ เป็นไงครับพี่ติดเครื่องง่ายกว่าเก่าไหมครับ
โอ้โหง่ายมากครับ
ใช้แบบนี้
แจ๋วๆครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็ช่วยทำอะไรก็ช่วยกันนั่นแหละ จากกรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพกรุงเทพ มาเลยมาเลยไปอีกค่ะ พอยังพอ โอเค กรุงเทพนะคะ นี่หมุนดิ เครื่องยนต์หมุนได้ไหมสองหมุนดิสองหมุนดิ เครื่องยนต์สิบเอ็ดแรงม้านะคะ ลูกค้าไม่เอาแล้วสตาร์ทกุญแจดูแลแบตยากนะคะต้องพ่วงแบตนี่ลูกค้าสั่งสิบเอ็ดแรง ตัวธรรมดานะคะแล้วก็ใส่ฝา easy นะคะสตาร์ทแบบมือหมุนควงนะคะขายดีวันนี้สี่ชุดแล้วนี่กับปั๊มอนาคอนด้านะคะปั๊มสายโหดน้ำเข้าทางเดียว หกหกนิ้วเอาหกเมตรนะคะสายส่งน้ำทางล่างเลยไปยกขึ้นรถ อ่า ลูกค้ามาจากกรุงเทพนะคะ โอเคช่วยกัน เครื่องยนต์ดีเซลนะคะใส่ ล้อยางเด้งนะคะแค่ ตั้งแบบมีล้อเขียนง่าย สะดวกสบาย ไม่รีบปอกข้าง เฮ้ยของจริงไปมาคนเราเป็นของใครกัน เอาเป็นชัวร์นะเอา ไปไป ไปไป ไป ไปไป เราเนี่ย